สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวเป็นข่าวของทางติ่งหมอลำสาวท่านหนึ่งนะครับ เรียกได้ว่าเดือดสุดๆเลยนะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ ติ่งหมอลำสาวอาละวาดเดือดหลังไม่พอใจสิ่งนี้ FC ลั่น เมื่อไหร่จะเลิกกินหญ้า ปาดพี่น้องมันมีประเด็นนี้อย่างอีกเนาะบัดที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมบอกสู่ฟังเด้อครับผมกะคือว่าแบบนี้นะครับ ล่าสุดนะครับทางเพจสบายดีแซบนะครับ เพิ่นได้มีการออกมาโพสต์นะครับ ซึ่งเพิ่นโพสต์ไว้แบบนี้ครับ บอกว่า เพจเสือกผ่านสื่อก็ไม่รอดนะครับ โดนติ่งอีเบี้ยวด่าย้ายข้างเพราะเงินนะครับ ก็คือว่าง่ายๆนะครับ เพจเสือกผ่านสื่อก่อนหน้านี้เพิ่นสิเป็นเพจที่แบกนะครับ แบกทางหมอลำสาวนะครับ อย่างคักเลยนะครับ แต่ว่าล่าสุดนะครับ เพจเสือกผ่านสื่อเพิ่นกะบ่ได้แบกคือเก่าแล้วเอาง่ายๆพี่น้องนะครับก็เลยนะครับเฮ็ดให้ทางติ่งหมอลำสาวนี่บ่พอใจนะครับ เข้าไปด่าเข้าไปอาละวาดหาว่าเพจเสือกผ่านสื่อนะครับบ่ได้รับเงินนะครับ เขาเคยให้เงินแล้วบ่ได้รับเงินก็เลยย้ายข้างประมาณเนี่ยพี่น้อง อันนี้เขาฟังแล้วก็ต้องวิเคราะห์พิจารณาไปนำนะครับ เป็นการกล่าวหานะครับ ซึ่งทางเพจนะครับเสือกผ่านสื่อเพิ่นโพสต์ว่า อ้าว มึง ใครจ่ายเงินใคร ใครรับเงินใคร กูไม่เคยรับเงินจากพอพอสักบาท สักสลึงนะครับ น้ำนะครับ น้ำสักแก้ว สักจอก ขอบอกเลย ไม่เคยอย่า กูทำงานฟรี ไม่มีค่าดิ้ง ไม่มีค่าใดๆ หยุดพูดจาพล่อยๆ สักแต่พิมพ์ ถ้ามีจริงขอดูหลักฐาน สิ่งที่เองสำลอกออกมานะ ประมาณนี้พี่น้องนะครับ เพจเสือกผ่านสื่อแล้วก็ฟาดกับย่างเดือด ซึ่งเป็นข้อความนะครับที่ติงหมอลำสาวเพิ่นคอมเมนต์ด่านะครับด่าทางเพจเสือกผ่านสื่อเพิ่นบอกว่า ที่พวกมึงย้ายข้าง เพราะเขาไม่จ่ายตังค์ให้มึงนะครับ เลยรวมหัวย้ายข้างตาสว่างอะไร เนรคุณอะไร มีบุญคุณอะไรกับเขา ช่างกล้าพูดหน้าด้านเนาะนะครับ เรียกได้ว่าเดือดสุดๆเลยนะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟัง หลังจากนั้นก็มี FC เนาะครับ เข้ามาคอมเมนต์ในเพจสบายดีแซบบางท่านบางคนถึงขนาดบอกว่า ติงชั้นจีนะครับ เมื่อไหร่จะเลิกกินหญ้านะครับขันสีดาควายกับสงสารควาย ควายยังฉลาดกว่าประมาณเนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวผมอ่านสู่ฟังเนาะครับ FC ท่านแรกนะครับ บอกว่า จะด่าว่าควาย ควายมันยังฉลาดกว่านะครับผม FC ท่านต่อมานะครับ บอกว่าเขาเกลียดพวกมึง เขาไม่ได้มีใครจ้างอีพวกหน้าเงินนะครับ แล้วก็อีกสองท่านนะครับ FC ท่านต่อมาบอกว่า สร้างศัตรูไปเรื่อย ทั้งติ่งทั้งแม่มัน แบบนี้นับถอยหลังได้เลยนะครับ แล้วกับ FC ท่านสุดท้าย ท่านนี้บอกว่า ติ่งกับแม่มันสันดานเหมือนกันจริงๆ ไม่เคยมองเห็นความผิดของตัวเอง โทษแต่คนอื่นตลอดนะครับก็เป็นความคิดเห็นนะครับของ FC บางท่านบางคนนะครับ ติ่งหมอลำสาวนะครับถึงกับเดือดอาละวาดเลยนะครับ หลังจากที่เพจที่เคยแบกก็คือเพจเสือกผ่านสื่อนะครับ ย้ายข้างนะครับ ไม่ได้แบกหมอลำสาวเหมือนเดิมแล้ว ก็เลยกล่าวหาว่าเพจรับเงินนะครับ จากเคยรับเงินแล้วไม่ได้เงินก็เลยย้ายฝั่งประมาณนี้เนาะครับ พี่ๆน้องๆฟังแล้วก็ต้องวิเคราะห์พิจารณาไปนำนะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นของ FC บางท่านบางคนแค่นั้นนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ